ใช้จะว่าสิฝนแขวอันนั้น
ไปสิพ้น ใบตัดหนึ่ง
เริ่มสิไปตัดหญ้าแล้วอากาศ โล่งโปร่งจั่งซี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง ยายสมสิให้เบิ่ง <laughs> มันแดดแรง ดูแลรักษาสุขภาพด้วยเด้อทุกคนเอ้ย เพราะว่า อ่า มันเป็นอากาศแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปน่ะนะพี่น้อง เป็นอากาศที่เปลี่ยนไปเนาะ มันก็บ่คือเก่าเดะ พ่อใหญ่ตู้เลาก็สิเตรียม เครื่องตัดหญ้าไปตัดหญ้า งานก็เสร็จเรียบร้อย อืม เสียงนกเสียงหนู ยายสมนิ่งฟังเสียงนก นกเขา นกเขาตัวนี้ขันทุกมื้อทุกมื้อเด้อพี่น้อง ตื่นขึ้นมาขี้ตาก็บ่ทันได้แกะ คนเราก็เฒ่าไปตามกาลเวลาเนาะพี่น้อง ยายสมบ่คิดว่าเจ้าของสิ เฒ่าไวปานนี้เดะ ตอนเรายังมีกำลังวังชาอยู่เราก็ เฮ็ดงานไปเรื่อยเรื่อยเนาะ ก็ เฮ็ดหนักปานใดก็ ก็ อั่น พออยู่จั่งซี้นะพี่น้อง
ตัดอยู่ไหนก่อน
เจ้าสิตัดอยู่แถวนี้ก่อนบ่พ่อใหญ่ ก็บ่คิดว่าสิ มีมื้อนี้เนาะ มื้อเมื่อยเบิดกำลังไปซื่อซื่อ เบิ่งพ่อใหญ่ตู้เลาสิไป ตัดหญ้า ยายสมก็บ่เห็นหุ่งที่สิกลับกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย แน่ พุดไปพุดมาอยู่นี่ล่ะ โอ้ มันก็แดดนั่นล่ะ ไผว่ามันบ่แดด แดดแจ๊แดดแจ่ม นี่ตัดแถวนี้ออกเดี๋ยวข้อยสิหาบักหุ่งมาปลูก
เออ
มันสิกล้าใหม่ก็ย้านบ่ทันเวลาฝนดอกนี่ แต่ว่าคันฝนตกซะแท้ก็ปลูกบ่ได้
อืม
เนาะเฒ่า
บ่ทันหยุดแท้ฝน เบิดเดือนนี้
มันบ่หยุดแท้ดอก ยามมื้อแลงมันก็ตกแหน่อยู่ แต่ว่ามันก็หั้ง สิเบิดแล้วล่ะ เบิด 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 อั่น เบิดฝนแล้วล่ะ เลาสิฝนอั่น ใบบ่ เจ้าสิฝนใบก่อนบ่พ่อใหญ่
ตัดเลย
ตัดเลยบ่